ด่วนดำนะฮะ จี เอ ก็วันนี้เพื่อนจะกลับนะฮะอยู่กับเพื่อนแล้วก็อยู่กับน้อง นะครับ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆเล็กน้อยนะครับ สี่ห้าสี่สามนะครับ พี่พนักงานลงหนึ่งคนนะครับ ไปไหนกันนะไอ้หนู นั่งอยู่แถวนี้ก็ได้เดี๋ยวรถก็มา นั่งอยู่แถวนี้แหละจะไปไหนอะ ระวังเปื้อน โอเคเข้ารางสองนะฮะลอรี่กับสองสองศูนย์สอง โหฝน ฝนไม่ตกปล่อยๆ
อย่ากลับไปน้อง
ฮะ อย่าเล่นกับไฟหรือเปล่า โอเคตอนนี้ก็จอดสนิทแล้วนะฮะโดนดำ แต่ไม่รู้ว่าขบวนอะไรนะนะครับ <laughs> ไม่รู้ขบวนอะไร โอเคก็ล้อลีกับสองศูนย์สอง คนเสื้อขาวคนที่นั่งอยู่เพื่อนผมกับน้องผมนะ คนเสื้อขาวจะกลับบ้านนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆเล็กน้อยนะครับไม่ได้ตกแรงมากเท่าไหร่ นะ ฮะ แป๊บนึงนะ โอเคมาแล้วฮะสองศูนย์สอง จี เอ เหมือนกัน นั่งตู้ไหนก็ได้นะ บอกเพื่อนนะ จี เอ วี เอส จี เอ นะฮะ หมายเลขสี่ห้าสี่เจ็ดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปส่งเพื่อนกัน
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
นั่งตรงไหนก็ได้ที่มึงคิดว่าลงใกล้สุดอะ
ชุมแสง ตรวจตรวจสอบสิ่งของและสำระของท่าน
ไอซอดับเบิลเพื่อนพี่พี่น้อง
มาดู
<laughs> มึงก็ปล่อยให้มันอ่า เออ นั่งดีๆนะไอ้สัตว์
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
ฮะ
ผู้โดยสารมีความประสงค์
มึงจะรีบข้ามมึงก็ข้ามไปดิ
ตรวจสอบสิ่งของสำระของท่านตามวงศากำหนดให้ถูกต้องเลยครับ
โอเค มาแล้ว สองศูนย์สองนะครับขออภัย
ครับรถที่ไม่ชันชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวล่องที่สองจุดสอง
โอเค
ครับ
ด่วนนำได้ล้างสองก็ออกแล้วนะฮะ
สถานีกรุงเทพ
โอ้โหออกทั้งคู่ ระหว่างด่วนนำกาหกเอ้ยสองศูนย์สอง
ออกเป็นชุมแสงเรื่องการโดยส่งผู้โดยสารสถานีคลองปรากฏทางกิจบึงบาลเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์และสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
มาเกือบตามเวลานะฮะสองศูนย์สอง เพื่อนไปแล้วนะฮะคนใส่เสื้อขาว นั่งอยู่ประมาณตู้สี่ตู้ห้าเนี่ย น่ะเพื่อนผมนะฮะ โอเคขอขอให้โชคดีเพื่อน ไว้เจอกันใหม่นะ จะเจอเพื่อนอีกทีหนึ่งตอนงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสไม่ก็ปีใหม่นะฮะ โอเค มาต่อที่ด่วนดำนะฮะแต่ไม่รู้ขบวนนะนะครับไม่รู้ว่าขบวนอะไรเขาเรียกว่า หก เอ็กซ์ แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันหลายขบวนจัดนะครับ ออกไปแล้ว